สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิพาเอาแนวกินมาให้กับแกกินครับ ในเมื่อเฮาเลี้ยงเขาแล้ว เฮาก็ต้องหาแนวกินมาให้เขากิน แต่ก่อนสิกินก็คือว่ามาเบิ่งความดุของมันก่อนครับ นี่ ตอนนี้มันเริ่มเห็นผมแล้วนี่นะ มันเริ่มอ้าปากแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วแหย่เบิ่งครับ ว่ามันสิดุส่ำใด มันจะกัดนิ้วผมบ่ นี่ เริ่มเอามือแหย่ เริ่มล่อมันละ <laughs> นี่ อ้าปากกว้างแล้วครับนี่ เตรียมจะกัดแล้วนะ จึ๊บ จึ๊บ เอ้ย <laughs> เห็นไหมครับ ดุครับตัวนี้นะ โดดกัดกึบเลือดเนิน เห็นปะ ตำกระจกดังตบตบอยู่ ดุครับ แต่ว่าเขาว่ากับแกกัดแล้วมันสิบ่ค่อยปล่อยครับ เวลามันกัดนิ้วกัดหยังนี่ ต้องถ่าให้ฟ้าฮ้องซะก่อนมันจั่งสิกัด มาเบิ่งอาหารผมครับ นี่ครับ แมงจีซอน เบิ่งว่ามันสิกินบ่ ลองถิ่มลงไปเบิ่ง ยังบ่สนใจแมงซอนอยู่ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สองครับนี่นะ แต่ว่ามันยังบ่สนใจแมงซอนอยู่ครับ มันยังสนใจนิ้วมือผมอยู่ ถิ่มลงไปแล้วสองตัว ตัวนี้ตัวที่สาม ตัวนี้ แหม เริ่มเห็นละ เริ่มจ้องละแมงซอน เฮ้ย กูจะเอาแมงซอนหรือว่าเอานิ้วมือคนดีวะ มันกำลังคิดอยู่ครับตอนนี้ครับ นี่แมงซอนไต่มาละ ไต่ลงไปลงมา เอาละแมงซอน เรียบร้อยครับ กัดแมงซอนแล้ว นี่ครับ แสบบ่ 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 กลืน กลืนไหม นี่เรียบร้อย กินเข้าไปแล้วครับตัวหนึ่ง กลืนเรียบร้อยแล้ว น่า ลงท้องแล้ว อิ่ม ตัวที่สองเริ่มไต่มาหาปากครับ อีกตัวที่สอง เอา กลืนดู สิกลืนตัวใดละท้าว มันคาไว้ซื่อครับ มันกำลังสนใจในมือผมอยู่ครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวลองย้ายมุมเบิ่ง ยังคาบอยู่ครับ ยังบ่ยอมกินเลย เขาว่าเลี้ยงกับแก้แม่นเลี้ยงได้ดีๆ นี่มันสิได้ราคาอยู่เด้ครับ เขาว่า ตัวหนึ่งก็ตั้งแต่หลักพันฮอดหลักล้านครับ ที่เคยได้ยินข่าว เป็นข่าวมาสองเทื่อสามเทื่อละ กับแก้ตัวละล้าน 2 ล้าน ตัวละหลายสิบล้านก็มี แต่นี่ผมก็บ่รู้ความเท็จจริงปานใดครับ ว่าเขาซื้อกันอีหลีบ่ หรือว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือ หรือว่าเป็นกลโกงของพวกที่บ่หวังดี พวกที่มักได้ผลประโยชน์นะครับ ผมก็ยังบ่แน่ใจคือกัน ว่าเขารับซื้อจริงหรือบ่ ตัวนี้นะ นี่ครับ เริ่มโก่งตัวสู้อยู่ครับ ขนาดปากยังคาแมงซอนอยู่เลยนี่นะ เอานิ้วมือไปแหย่ยังโก่งตัวสู้เสยอยู่ บ่ยอมง่ายๆ ครับตัวนี้ แต่ว่าผมเลี้ยง ผมก็เลี้ยงบ่โดนนะครับ ผมเลี้ยงให้ลูกเล่น ลูกเล่นเบื่อผมก็เอาไปปล่อยครับ ผมบ่ได้เลี้ยงไว้ขายคือเพิ่น ผมเลี้ยงไว้ให้ลูกเบิ่งซื่อๆ ตัวนี้นะ เวลาผมเลี้ยงมันก็หาแมงซอน หาแมงจิหล่อ หรือว่าตั๊กแตนมาให้มันกิน น้ำก็เทใส่ลงไปนำนี่แหละครับ น้ำก็ได้ เทไปนำตู้กระจกนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะเลียกินของเขาเอง เนี่ย ขนาดปากยังคาแมงซอนอยู่เลยนะ ยังกัดเสยอยู่ โหดครับตัวนี้ นี่ครับ นี่เป็นแมง แมงหยังบ่ปีกนี่ฮะ บ่แม่นแมงจุดจี่ครับนี่นะ จักแมงอีสังผมก็บ่รู้คือกัน เห็นว่าสิได้กินแมงไม้ตัวนี้ เลยฟ้าวกินแมงซอนบ่ <laughs> คือโลภแท้วะ เนี่ย แซ่บเสย เลียลิ้นแลบแลบแลบเนี่ย แซ่บแซ่บ เดี๋ยวผมจะลองเอานิ้วมือไปลอบมันเบิ่งอีกจักรอบครับ ว่ามันจะยังกัดคือเก่าบ่ เริ่มอ้าปากใส่แล้วครับนะ แนมตามนิ้วเลยนะ <laughs> ยังกัดคือเก่าอยู่ครับ โหดแท้วะ เฮ้ย อย่ามาล่อนะมันวะ กัด นี่ เดี๋ยวกัดมือขาดเลย ลิ้นแดงครับนะ อ้าปากคูงอีกนะ เลียลิ้นใส่อีก แลบแลบ อยากกินนิ้วคนมันวะ บ่ยอมง่ายๆ ครับตัวนี้ บ่ได้เอานิ้วลอดตอนใดนี่คือว่าเป็นผลเลยครับ บ่ยอมง่าย สังเกตตา สังเกตตัวครับ เวลามันโกรธ เวลามันโมโหนี่มันจะโก่งตัวขึ้นแบบนี้ เตรียมจ้องที่จะกัดอย่างเดียวเลย เวลาผมเอาไปเก็บ ผมก็จะเปิดฝามันไว้แบบนี้ครับ แต่ว่าบ่ได้เปิดกว้างปานนี้ อันนี้คือว่าผมเปิดเอาอาหารให้มันกิน เอาแมงไม้ให้มันกิน เวลาผมเอาไปเก็บ ผมก็จะเปิดแคบๆ ไว้ครับ นี่ครับ เปิดไว้อยู่ประมาณส่ำนี้ กันเขาออก เพื่อให้เขามีอากาศหายใจครับ เขาจะได้บ่ตาย ถ้าเกิดว่าปิดสนิท ปิดอันเดียวเขาจะตายครับ หายใจบ่ออก บ่มีอากาศ นี่ครับ เบิ่งดีๆ ครับ ยังบ่ยอมง่ายๆ เด้ครับนี่ฮะ ยังโก่งโตสู้อยู่นี่ จ้องที่จะกัดนิ้วอย่างเดียวเลยนี่ เอานิ้วมือไปทางใดเขาจะแนมตามนิ้วมืออยู่ตลอดเลยนี่นะ ถ้าเกิดว่าเขาใจดีหรือว่าเขาบ่ดุ เขาจะเอาตัวเมียบลงกับไอ้นี่ครับ เมียบลงกับกระจกเลย เขาจะบ่โก่งตัวขึ้นแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเขาใจดีเขานะฮะ เดี๋ยวผมลองเอาหลอดดูดนมมันแหย่เบิ่งครับ ว่าจะกัดบ่ แมงซอนตัวนี้มันตายแล้วครับ แมงไม้ตัวนี้ สงสัยมันจะบ่ค่อยกินแมงไม้ที่ตาย เขามากินแมงไม้แบบตัวที่เป็นๆ ครับ แม่นตัวตายแล้วเขาจะบ่ค่อยกิน นี่ยังสู้ได้นะ <laughs> แต่บ่ค่อยกัดครับ สงสัยมันจะว่าเป็นไม้เป็นหยังมั้ง มันเลยบ่กัด สวบผิดได้แต่ขา <laughs> ลองเคลียร์แมงไอ้ตัวปีกเหลี่ยมๆ ตัวนี้เบิ่ง สวบผิดสองสามเทื่อครับ สงสัยตัวใหญ่มันอ้าปากอันนั้นโพด กัดให้เห็นชัดๆ เด้อ กัดให้เห็นเด้อ ว่าหันบ่ได้หันกล้องใส่เบิ่งนะ บ่ยอมกัดครับ นอนดูมันซื่อ กัดสองสามเทื่อกัดบ่ถืกแล้ว เซากัดเลยบ่ เดี๋ยวลองไม้แหย่เบิ่งใหม่ครับ <laughs> ว่ามันจะกัดไม้ให้บ่ นี่ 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 อ้าปากซื่อบ่กัด เฮ้ย เข้ามากล้องพี้ หลุดกล้องแล้ว หลุดกล้องแล้ว เข้ามา เข้ามา บ่เข้าก็ได้ เลื่อนกล้องหาก็ได้ นี่ นี่ ยิ้มใส่กล้องเด้อ ตัวนี้รอให้เขาโกรธอย่างเดียวครับ ตอนนี้นะ ตัวนี้จักเขาเอิ้นลายหยังครับตัวนี้นะ ลายดาวหรือลายสังหรือลายหยังผมก็บ่รู้ตอนนี้ แต่ว่าผมว่าลายเขางามอยู่เด้ครับ ถ้าเกิดว่าย้านมันกัดมือกัดหยังนี่ พอจับเล่นอยู่ครับตัวนี้ ที่เคยจับตอนน้อยๆ นะ ไอ้มือเขาจะเหนียวครับ พวกตีนพวกมือเขาจะเหนียว ตัวนี้ เขาว่าแม่นเอามือเขามาลูบมือเฮา ลูบมือคน ลูบนี่ เวลาขึ้นต้นไม้ขึ้นหยังมันจะเกาะ มันจะจับต้นไม้จับหยังดี จะบ่ค่อยตก ตามคนโบราณเขาเว้า คนแก่คนโบราณเขาเว้า จักแม่นบ่แม่น <laughs> หรือว่าเป็นเพียงแค่ความเชื่อของคนโบราณแต่กี้ก็บ่จัก บ่ยอมกินเลยครับนี่นะ เอาไม้แหย่ก็มีแต่อ้าปากใส่ซื่อ บ่กินบ่หยังแหละตอนนี้ สงสัยจะเมื่อยเล่นละผมว่า หยอกอีกจักหน่อยก็เซาแล้ว มา มา มาหยอกกัน หยอกกัน เฮาหยอกกัน แพงกัน หยอกกัน มา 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 บ่เอาแล้วครับ เมื่อยหยอกละ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่คอยติดตาม คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับ